One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Yureekoe channel วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวห้องพักนะคะ ที่ระยองของเราชื่อโรงแรมอะไร
โกลเด้นซิตี้
ชื่อ Golden City นะคะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยค่ะใช่ไหมโอเคว้าวโอเคค่ะเข้ามาแล้วนะคะตอนแรกก็จะเป็นห้องน้ำนะคะเปิดไปดูก่อนโอเคนี่ค่ะก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็จะมีเป็นบริเวณ แล้วก็จะมีห้องชักโครกอยู่บริเวณนี้นะคะทุกคน โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของนะคะ แล้วก็
แต่ก็จะรกๆนิดนึงเพราะว่าเรามานอน
ใช่ แล้วก็มีเครื่อง
เรามานอนที่นี่คืนที่
สองแล้วค่ะ
สองแล้ว
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกทำกาแฟนะคะแล้วก็จะมีเป็น
เพิ่งจะว่างรีวิว
<laughs> แล้วก็มีเป็นไมโครเวฟนะคะ แล้วก็มีชั้นเก็บของ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีชั้นเก็บของหวานๆนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะคะทุกคน เป็นโต๊ะนะคะนั่งเล่นนะแล้วก็นี่เลยค่ะทุกคน เป็นเตียงนอนสองเตียงนะคะ แบบนี้แล้วก็จะมีที่นั่งอีกหนึ่งที่แล้วก็มีทีวีนะคะ โอเค ค่ะก็
ราคาห้อง
ราคาห้องพันเจ็ดนะคะทุกคน
พันเจ็ด
โอเค
ห้องที่เรานอนก็คือคืนละหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะ
พันเจ็ดร้อยบาท
โดยรวมก็ถือว่าโอเคห้องน้ำสะอาดทุกอย่างโอเค
โอเค แล้วก็อาหารเช้า
บริการดีอาหารเช้าก็อร่อย
อร่อย อาหารเช้าเยอะมาก
มีสระว่ายน้ำ
มีสระว่ายน้ำให้เล่นด้วย
สระว่ายน้ำก็สะอาด พนักงานบริการดีนะคะ
ดี นะคะ โอเค ค่ะก็
ถ้าใครมาระยองก็มาพักที่นี่ได้นะคะ
ก็มาพักที่นี่ได้เลยค่ะ
ที่โรงแรม
แรมโกลเด้นซิตี้ค่ะ
โกลเด้นซิตี้ระยองนะคะทุกคน
ถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็โทรหาเขาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดกิ้งกดกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ